สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเรื่องของยาง่ายนิดเดียวนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ห้านะครับ แต่เป็น อี พี ที่เกี่ยวเนื่องกับสถานการณ์โควิดอยู่เหมือนเดิมเนาะ ก็คือในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์โควิดปัจจุบันก็คืออาจจะต้องมียาที่จำเป็นทุกๆท่านหรือทุกๆบ้านอาจจะต้องมีเก็บไว้เป็นไอเทม เพิ่มจากยาสามัญประจำบ้านที่มีอยู่ในปัจจุบัน เพราะว่าจากสถานการณ์โควิดปัจจุบันเนี่ย พบว่าถ้าการรักษาที่เข้าถึงได้ช้า หรือว่า อาอาจจะไม่เข้าถึงเลยเนี่ยก็มีความเสี่ยงต่อการ ติดเชื้อที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ก็คือผมก็จะพูดถึงในรายการของที่เพิ่งมีประกาศในส่วนของทางสภาเภสัชเองด้วยว่า ยาที่ควรจะมีอยู่ในชุดคิดของ Home Isolation นั้นน่ะมีอะไรบ้าง แต่ในส่วนของ การประกาศของสภาเภสัชนั้นน่ะคือจะเป็นการประกาศที่ค่อนข้างกว้างไปนิดนึง แล้วก็ในส่วนของยาบาง item เนี่ยก็คือในทุกๆบ้านอาจจะอาจจะมีไม่ได้ อย่างเช่นตัวยาฟาวิพิราเวียที่ที่เรารู้อยู่ปัจจุบันว่าเป็นการรักษาในคนไข้ที่เป็นสีเหลืองหรือสีแดงอย่างนี้ครับก็อาจจะมีอยู่ในบ้านไม่ได้เนาะในที่ในวิดีโอนี้ผมจะกล่าวถึงยาทั้งหมด ห้า รายการนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อีก สอง อุปกรณ์นะครับที่จำเป็นที่จะต้องมีอยู่ติดบ้าน นะครับผมถ้าฟังวิดีโอนี้จบก็จะได้รับรู้ว่าทั้ง ห้า รายการแล้วก็ สอง อุปกรณ์นั้นมีอะไรบ้างนะครับ นั้นก็มาฟังกันเลยนะครับผม คราวนี้ก็เข้ามาถึงในส่วนของรายการยารายการแรกนะครับ รายการที่หนึ่ง ก็คือตัว Paracetamol นั่นเอง Paracetamol ที่มีในในส่วนของสภาเภสัชที่ระบุไว้ก็จะเป็นขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วคือผมอยากจะแนะนำเป็นขนาด สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วถึงแม้ว่าอย่างที่เราทราบดีว่าพาราเหมือนแม้จะเป็นยาที่ปลอดภัย แต่จริงๆแล้วถ้าใช้เวลานานๆก็มีผลต่อตับเหมือนกัน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นยาพาราหรือฟาวิพิราเวียหรือว่าฟ้าทลายโจรที่เรารู้จักกันก็มีผลต่อตับเหมือนกันนะครับผม ดังนั้นผมแนะนำให้เป็น สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมจะดีที่สุดนะครับผม ส่วนรายการที่สองนะครับก็เป็นรายการของ Dextromethophan หรือว่ายาแก้ไอแบบแห้งนะครับ จริงๆแล้วยาแก้ไอแบบแห้งเนี่ยในส่วนของร้านยาก็สามารถจำหน่ายได้นะครับ แต่จะจำหน่ายได้เฉพาะบางร้านเท่านั้น เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยจัดเป็นยาควบคุมแล้ว นั่นก็คืออาจจะต้องคุยกับทางร้านยาครับว่าจะสามารถหายาตัวอื่นที่มันแทนได้ไหมในส่วนของยาแก้ไอแบบแห้งนี้อาจจะเป็นส่วนผสมตัวอื่นนะครับที่ไม่มี Dextromethophan ผสมอยู่อาจจะช่วยได้ในเรื่องนี้นะครับ ในส่วนของที่สามก็คือยา Acetylcysteine หรือว่าถ้าหลายๆคนจะรู้จักอย่างชื่อการค้าสำคัญอาจจะเป็นพวก Fuimucil Naclong พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมก็ในส่วนของสภาเภสัชเนี่ยจะไม่ได้ระบุขนาดเหมือนกันนะครับว่าใช้ขนาดกี่มิลลิกรัม แต่จะระบุแค่ว่าให้ทานวันละครั้ง แต่ในความเป็นจริงแล้วคือผมอยากจะแนะนำว่าถ้าใช้ตัว Acetylcysteine เนี่ยผมแนะนำขนาดที่เป็น หกร้อย มิลลิกรัมนะครับ เพราะว่าเป็นขนาดที่ หนึ่ง ก็คือทานแค่วันละครั้งเอง แล้วก็ทานได้ง่าย แล้วก็รสชาติจะค่อนข้างดี เพราะว่ามันจะเป็นรสชาติเป็นแบบกึ่งมะนาวกึ่งส้มอะไรประมาณนี้ครับ คือในวิธี trick ในการทานนะครับของตัว Acetylcysteine เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทานร่วมกับน้ำอุ่นนะครับประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสี่แก้วแล้วผสมยาก็คือเอาเม็ดยาไปละลายในเศษหนึ่งส่วนสี่แก้วเนี่ยรสชาติมันจะดีกว่าการใช้ยา ละลายในน้ำครึ่งแก้วนะครับ เนาะในส่วนของรายการที่สี่ก็คือเป็นในด้านของ CPM หรือยาแก้แพ้นั่นเองก็คือในส่วนขององค์การเนี่ยในส่วนของสภาเภสัชก็จะระบุว่าทานแค่วันละครั้งเท่านั้นเองซึ่งในความเป็นจริงอ่ะส่วนตัวผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะเพียงพอนะครับในส่วนของไข้ที่มีอาการเยอะๆในส่วนของ CPM เนี่ยจริงๆแล้วในในการรับประทานเนี่ยสามารถรับประทานได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงเนาะก็คือสามารถทานได้แต่เนื่องจากว่ายาตัวนี้มันค่อนข้างง่วงนิดนึงแล้วก็อาจจะทำให้เสมหะเนี่ยมันเหนียวข้นได้พอสมควรเนาะ ผมแนะนำว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับก็คือหายาแก้แพ้ในรูปแบบของที่ทานวันละครั้งจริงๆดีกว่าอย่างเช่นยาที่ชื่อว่าลอราตาดีนหรือเซทิริซีนอย่างเงี้ยครับก็คือทานแค่วันละครั้งเท่านั้นเองแล้วก็ง่ายต่อการทานแล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ง่วงครับ รายการที่ห้านะครับก็คือรายการที่กรณีที่คนไข้มีอาการท้องเสียก็คือ โอ อาร์ เอส นั่นเองนะครับก็คือผสมดื่มตอนเวลาท้องเสียหรือว่าดื่มทุกๆครั้งจิบไปเรื่อยๆก็ได้นะครับรายการนี้ก็คือ โอ อาร์ เอส ที่แนะนำที่ไม่แนะนำก็คือในส่วนของตัว Imodium นะครับทุกคนจะรู้ว่ายาหยุดถ่ายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าคือถ้าเราไปหยุดถ่ายแล้วเนี่ยจะทำให้อาจจะมีเชื้อโรคหรืออะไรยังกักตัวอยู่ในร่างกายเราอยู่นั่นจะทำให้อาการท้องเสียมาอาจจะยิ่งรุนแรงมากขึ้นนะครับดังนั้นคือถ้าทุกคนสามารถอยู่บ้านได้แล้วก็สะดวกในการเข้าห้องน้ำผมแนะนำให้ทาน โอ อาร์ เอส ก็จะดีที่สุดในเคสของกรณีท้องร่วงทั่วๆไปด้วยนะครับผมครับเมื่อกี้ก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของห้ารายการยาที่ควรจะต้องมีติดบ้านเนาะอีกอ่าต่อไปก็คือเป็นในการแนะนำในส่วนของสองอุปกรณ์นะครับที่ควรจะต้องมีติดบ้านเช่นกันนะครับรายการที่หนึ่งก็คือ Oximeter นั่นเองนะครับก็จะเห็นว่า Oximeter เนี่ยเมื่อก่อนอาจจะไม่จำเป็นนะครับในการที่จะต้องมีติดบ้านแต่ปัจจุบันแล้วเนื่องจากว่า ราคาของตัว device เนี้ยมันค่อนข้างเข้าถึงได้ง่ายมีตั้งแต่หลักร้อยครับจนถึงหลักพัน นะครับก็สามารถซื้อหามาใช้ได้แล้วว่าความแม่นยำก็ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของการวัดเนี่ยก็คือเราจะดูที่ออกซิเจน sat อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับคือถ้าต่ำกว่านี้ก็คืออาจจะต้องปรึกษาแพทย์นะครับผมเพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วในส่วนของ Oximeter เนี่ยนอกจากจะสามารถวัดออกซิเจน sat ได้แล้วจริงๆก็คือสามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็จะดูได้ว่าอัตราการเต้นหัวใจเรามันสูงมากเกินไปหรือเปล่านะครับซึ่งคนปกติทั่วไปเนี่ยก็ควรจะมีในส่วนของอัตราการเต้นหัวใจอยู่ที่ขณะพักอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ โดยประมาณนะครับถ้ามากหรือสูงกว่านี้นะครับก็อาจจะต้องกังวลนิดนึงในส่วนของว่ามีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยไหมมีโรคประจำตัวอื่นด้วยหรือเปล่านะครับผม ในส่วนอันที่สองก็คือประหลอดวัดไข้นั่นเองนะครับก็เห็นว่าประหลอดวัดไข้เนี่ยในปัจจุบันก็มีทั้งแบบที่เป็นอินฟราเรดเนาะที่ยิงหน้าผาก แล้วก็แบบที่เป็นแบบแก้วแบบนี้นั่นเอง หรือว่าแบบที่เป็นแบบประหลอดที่เป็นดิจิตอลนะครับ ก็คือสามารถหาซื้อได้ตามงบเลยครับว่าจะใช้แบบไหน แต่ส่วนตัวส่วนตัวผมจะแนะนำว่าให้ใช้แบบแก้ว หรือแบบเป็นดิจิตอลที่เสียบวัดตามรักแร้จะดีที่สุดจะดีกว่านะครับ ในส่วนของความแนะนำของผมนะ แต่ของคนอื่นๆผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะแนะนำแบบไหน เพราะว่าในส่วนของอาที่แบบยิงอินฟราเรดเนี่ยคือในในความคิดผมผมคิดว่า มันจะช่วยลดในด้านของการ contact การสัมผัสใกล้ชิดมากกว่าในการใช้อินฟราเรดนะครับ แต่ความ accuracy เนี่ยผมว่ายังไงในส่วนของการที่เป็นประหลอดแก้วที่เป็นประหลอดจริง ๆ หรือว่าเป็นประหลอดดิจิตอลเนี่ยก็น่าจะแม่นยำมากกว่าครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำว่ารายการยาที่ควรจะต้องมีแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยควรจะต้องมีอะไรบ้างนะครับผมแต่ผมขอสรุปท้ายนี้นิดนึงนะครับ ก็คือโดยสรุปแล้วก็คือยาที่จะต้องมี หนึ่ง ก็คือ Paracetamol นะครับสองก็คือ CPM นะครับยาแก้แพ้อื่นๆ สาม ก็คือ Dextromethophan หรือยาแก้ไอที่แบบแห้ง สี่ ก็คือยาละลายเสมหะนะครับหรือ Acetylcysteine ห้า ก็คือ โอ อาร์ เอส นะครับในส่วนของสอง device ที่จะต้องมีติดบ้านเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตัว Oximeter นะครับคือวัดปริมาณออกซิเจน sat ในเลือดนะครับผมและ สอง ก็คือประหลอดนั่นเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆทุกๆท่านที่รับฟังวิดีโอนี้นะครับ ถ้าชอบกดใช่นะครับ ก็คือกดไลค์นะครับ แล้วก็กด subscribe ในส่วนของช่อง YouTube นะครับแล้วผมจะทำวิดีโออย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆ เพื่ออธิบายยาให้เข้าใจง่ายๆ ทุกๆ คนต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ